สวัสดีครับก่อนที่เราจะมาดูคลิปกันนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีร้านถ่ายรูปมาแนะนำสำหรับทุกๆคนนะครับที่ต้องการร้านถ่ายรูปที่แบบแนว fivem นะครับก็ร้านชื่อว่า Attractive นั่นเองนะครับก็ร้านนี้บอกเลยว่า เป็นร้านรับถ่ายรูปนะครับที่บอกเลยโคตรสวยนะครับสวยมากๆเห็นป่ะนี่ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปคู่นะที่เขารับถ่ายนะครับเห็นปะนี่สวยๆแบบประมาณนี้เลยอันนี้รูปคู่นะครับอันนี้รูปเดี่ยวนะครับดูดิมีแต่รูปสวยๆนะครับถ้าใครแบบว่าอยากได้รูปสวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมเป็นลิงก์ Discord ของร้านนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแก๊งนะครับนี่ประมาณนี้กำลังโหลดอยู่นะครับโหลดช้ามากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับรูปแก๊งนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับเราอยู่กับในเกม gta san andreas กันอีกแล้วนะครับก็เซิร์ฟเวอร์ที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ Legend of RolePlay นั่นเองก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมครับผมเราจะมาจกปูนกันนะครับด้วยรถคันนี้เลยนะครับเป็นรถสุดแรนะครับนะเป็นรถแต่งนะครับมาดูกันว่ารถคันนี้นะครับจะหนีตำรวจพ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าหนีพ้นนี่บอกเลยว่าพี่นี่ก็คือแบบโคตรเฟี้ยวใช่ไหม <laughs> โอเคครับก็มาดูกันดีกว่าว่าจะพ้นหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปจกปูนนะครับผม ดูตำรวจก่อนลืมดูตำรวจตอนนี้ตำรวจออนกัน3คนหรือเปล่า2คน3คนนะ ไม่รู้ว่าจกปูนได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็เข้ามาสถานที่จกปูนแล้วนะครับ สถานที่จกปูนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม รู้สึกตรงนี้แหลกๆนะแหลกมากนะครับ โอเคเดี๋ยวขอล็อกรถก่อนนะครับ โอเคถึงสถานที่จกปูนแล้วครับผมก็ที่อยู่ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าจะมีคนจกไปหรือยัง ตอนนี้ก็มีคนจกไปแล้วเหลือ2เลยเหรอ ปุ๊บโอเค จกง่ายมากนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้มันครบ 100% นะครับไม่รู้ว่าตำรวจมันจะมาหรือเปล่าอุ้ยตอนนี้ตำรวจเข้าเวร3คนแล้วนะ แจ้งเตือนมันขึ้นนะครับตำรวจออน3คนนะฮะ ตอนนี้ก็รอครับ ไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ติดดาวนี่หว่าติดดาวแล้วทุกคน <laughs> ติดดาวแล้วนะฮะก็เหลืออีกประมาณ8นาทีหรือเปล่าเนี่ย โหถือว่า นานอยู่นะติดดาวนานอยู่นะโอ้โหแล้วก็จกโคตรนานนะครับผม ดูดิเห็นปะ ไปปลดล็อกรถแล้ววิ่งเลย <laughs> ปลดล็อกรถแล้ววิ่งครับผม ไปครับผมไม่รู้ว่าจะโดนจับหรือเปล่านะ โอ้ยสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ จะโดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าโดนนะฮะ ไม่เห็นวี่แววตำรวจนะตอนนี้ ไปจกเลยจกสายไฟต่อนะครับ <laughs> บอกเลยจกปูนเสร็จมาจกสายไฟต่อนะครับผมแหมพี่นี่ก็แบบว่าทะเลนจริงๆเลยนะฮะ จกไปจนกว่าแบบตำรวจจะมาอะไรแบบเนี้ยนะฮะ นะครับ โอเคหวังว่าตำรวจคงไม่มาเนาะนะครับแต่หมุนกล้องดูก่อน วิตำรวจจะไม่มานะฮะ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่เจอตำรวจเลย โอเคดูดิ ไม่เจอตำรวจนะ โอเคครับปลอดภัยครับทางปลอดภัยนะครับ <laughs> เฮ้ยตอนนี้มีหมอออนอยู่5คนนะภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่เห็นนะไม่เห็นวี่แววตำรวจว่าจะมานะครับเฮ้ย ตอนนี้2คนเลยนะหมายจับพี่ทุกคนตำรวจ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วตำรวจดูดิมันบอกว่ากำลังหมายจับพี่2คนนะครับเฮ้ย คงไม่มานะมาหรือยังไม่เห็นเลยอะ ดูดิ ไม่เห็นตำรวจเลย เอ้าสายไฟหมด พี่จกตรงไหนต่อเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> อ๋อหลุดเหรอครับหลุดแล้วก็เพิ่งเข้ามาเหรอ ใช่ไหมหลุดแล้วเพิ่งเข้ามาใช่ไหม ฮัลโหล อ๋อ <laughs> เมื่อกี้จกสายไฟเหี้ยแล้วกูต้องไปส่งตำรวจอีกเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหี้ยโคตรเนียนโคตรเนียนไอ้สัส เอาดิ โอ้ยตำรวจมันยังไม่รู้ว่าพี่จกปูนนะทุกคน สงสัยมันยังไม่รู้ เดี๋ยวสอนออยู่ตรงไหนวะ <laughs> ตำรวจยังไม่รู้ว่าพี่นี่อยู่นะทุกคน คือบอกเลยว่าโคตรเนียนนะครับ แต่พาตำรวจแว้น สอนออยู่ไหน <laughs> ตำรวจไม่รู้จริงอะ โอเคแล้วก็ไปแบบไปส่งเขาแบบเนียนๆแล้วกันนะพอดีว่าใจดีอะครับ อีเกิลเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้ย แหลกจังเลยมาตรงนี้ที่ไรแหลกตลอดเลย อ่ะเรียบร้อยครับคุณรู้ไหมครับว่าผมทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ เอ้าตำรวจหาย คุณรู้หรือเปล่าผมทำอะไรอยู่ตรงนั้น จกสายไฟ <laughs> แล้วผมมาส่งคุณด้วยนะ <laughs> ไปไปเอารถตำรวจมาไป คุณจับผมได้ผมให้10,000เลย จะไป มาดิไปเอารถมาเลย เอาจริงว่ะ มันเอาจริงว่ะตำรวจมันเอาจริงว่ะ มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ มันมาไหมอ่ะมันมาไหมอ่ะตำรวจอ่ะ เฮ้ยไม่มาว่ะ เฮ้ยมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว หนีก็หนีตำรวจก่อน มันมาแล้วตำรวจมาแล้ว อุ้ยมันมาจริงว่ะมันมาจริงว่ะมันไล่จริงว่ะ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับตำรวจมันไล่จริงว่ะ อุ้ย อุ้ยตำรวจมาว่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะตอนแรกก็นึกว่าแบบจะไม่ตามแล้วนะ อุ้ยสุดท้ายมันตามว่ะมันตามว่ะ อุ้ยตามมาติดๆเลยอะครับดูดิ แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วกันดิฟโอ้โหดิฟโคตรดิฟรถคันนี้บอกเลย <laughs> โคตรดิฟอะอุ้ยเอาเรื่องว่ะตำรวจเอาเรื่องจริงนะ อุ้ยแรงเกินบางทีอะครับอุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห กัดไม่ปล่อยจริงว่ะกัดไม่ปล่อยว่ะตำรวจอะ อุ้ยตำรวจกัดไม่ปล่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ากลัว น่ากลัว ชนแม่งเลย เย้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ จะเสียเงิน10,000ไหมเนี่ย กลัวเสียเงินว่ะ ไม่หลุดเฉยเลยตอนแรกนึกว่าหลุดนะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเหินแล้วจ้า อุ้ยตามทันได้ไงอ่ะ โอเคไปแล้วตามทันนี้ก็ไปแล้ว ไม่อยู่ละ โอ้ยโอ้ยเหินตรงนี้ต่อแล้วกัน ยูฮูมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เหินชิวอ่ะบอกเลย โอ้ยโอ้ย จะชนแล้วเนี่ย รอดไหมน่าจะรอดแล้วนะ ไม่เห็นวี่แววตำรวจแล้วนะฮะตอนนี้ ไปทางนี้ดีกว่านะครับ บอกเลยชนบทก็หนีได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าหนีไม่ได้นะ ไปละพาตำรวจขึ้นป่าขึ้นดงแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่มีวี่แววตำรวจ ยกรถโชว์ยกรถโชว์เป็นไงเป็นไง มาดีครับมาดีครับนี่ยกรถโชว์หน่อยตำรวจตำรวจตำรวจ <laughs> ดึงดึงดึงยกเอวหน่อยยกเอวหน่อย โอเค เหมือนจะไม่เห็นตำรวจแล้วนะ ตำรวจไม่มาแล้วนะครับ ตัดรถก่อนเติมน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหมด ไม่มานะ โอเครู้สึกว่าตอนนี้เราจะรอดแล้วนะครับผมตำรวจก็ ไม่มาจับแล้วนะฮะหลุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็โชว์สเต็ปเหินไปสัก2ทีเมื่อกี้นะฮะ เหมือนจะรอดแล้วแหละนะครับรอดเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราเอาปูนไปขายดีกว่านะตอนนี้เหมือนจะหลุดแล้วนะครับ ไปเอาปูนไปขายกัน ไหนวะไม่เห็นนะ เฮ้ยเชี่ยตำรวจอุ้ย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  เฮ้ยมาตอนไหนวะ มาตอนไหนวะอุ้ยตำรวจชนตำรวจมันชน เอามาตอนไหนวะเดี๋ยว ดิตำรวจใจะเย็นดิตำรวจใจะเย็นดิฮัลโหล โอ้โห ตำรวจนี่แม่งสุดจริงบอกเลย ไปแล้ว โอ้โหรถพัง รถพังเหี้ยรถพัง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณตำรวจเดี๋ยวครับ ตอนแรกกูว่ากูจะรอดแล้วนะ เดี๋ยวโอ้โหวิ่งล้มวิ่งล้ม เฮีย เฮีย ชิบหายแล้ววิ่งหนีตำรวจอ๋อ ชิบหายแล้วอ๋อ ชิบหายแล้ว อึ๊บโดดหนีเลยโดดหนี อุ้ยวิ่งล้มอ่ะ โอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว ตำรวจแม่งโหดเกิน ดูดิดูดิ โอ้ยเกินไปเกินไป เกินไป เกินไปเกินไปตำรวจเกินไป เกินได้เปล่าเกินได้เปล่าฮัลโหลฮัลโหลเกินได้เปล่า โอ้ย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  เอ้ยตำรวจหลุดวะตำรวจหลุดตำรวจหลุด เหมือนตำรวจจะหลุดนะแอบก่อนแอบก่อน เก็บรถก่อน ไอ้ตำรวจหลุดมาตำรวจมา ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ ตำรวจโอ้โห ยังไม่ทันเก็บรถเลยเดี๋ยว take สองได้ไหมเนี่ย take สอง take สอง ขอ take สองได้ไหมขอ take สองได้ไหม โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคหลบก่อนก่อน เดี๋ยวเก็บรถก่อนแล้วเราก็ไปเรียกรถใหม่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูรู้ได้ไงกูอยู่นี่เดี๋ยว ชื่อมันหัวก็ไม่มี อุ้ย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  อุ้ย เสียหมื่นหนึ่งเลย เทคสองได้ไหมครับคุณตำรวจ เอา โอ้ยไม่ได้ครับ ตำรวจมันร้ายตำรวจมันร้ายโดนจับเลยกู อุ้ยอุ้ย เทคสองไม่ได้ด้วยว่ะ โอ้โห แย่เลยโดนเลยตอนนี้ เอาอีเกิลมาจากไหนอะ เอาอีเกิลมาจากไหน อ๋อผมมันโหดครับ เติมไงโอ้โห